สวัสดีครับ
เนี่ยจังไหม
ฮะ อืม อุ๊ย อะไรครับเนี่ย ลาบเหรอ
ลาบเป็ดจ้า
ตาแซ่บตาแซ่บ
เออไปส่งมันยายทั้งหมดทำมาขึ้นหรอเอาก็ก่อนถึงบ้านเจ๊โอหลังสุดท้ายนั่นเองหัวมือก่อนถึงบ้านเจ๊โอหลังสุดท้าย
เอาละบัดนี้
บ้านเย็น
ถ่ายคนดังก่อนเด้อ คนเบิ่งอันเพิ่นอันเป็นล้านเนาะ แต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่นเลย
นี่เด้
คนดัง
ตัวคนดัง อันเนี้ยก็ว่าอันไทยหัว ไทยไทยสิคนมาเบิ่งเบิ่งหัวจังหยองหัวขึ้นฟ้า
อันนี้ลาบมาเลือกผักเลยนะลูกลาบหยิบผักเองนะ จะกินอะไรบอกนะถ้าจะเอากระหล่ำกระถั่วหรือแกงถ้าคุณกินไม่เป็นก็บอกนะเรา
ว้าว
โอ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย
ผักตัวอื่นให้
ได้ยังนี่
มีข้าวเหนียวไหมครับ
มีค่ะ
อันนี้คือยังนี่แม่
อันนั้นแกงเขียวหวานปลากายเหลือถุงเดียวค่ะ
แค่คือวันประกาย
ผักกินได้ไหมถ้ากินไม่ได้มีกระหล่ำมีถั่วมีแตงนะถ้าจะเอาเดี๋ยวแม่ออกไปให้ใหม่ ถ้ากินผักพวกนั้นไม่ได้
ไอ้นกคืออะไร คืออะไร
คือยา
ยา
อันนี้ผัดบวบค่ะยี่ห้าบาทเขียวหวานปลากายสี่สิบลาบเป็ดสี่สิบนะคะ
กินบอกไม่เป็นแต่อยากกิน
ของของออนของออน
อันนี้อีกอัน
ยาบอกว่าเป็นแต่อยากกิน
แยกถุงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราเอาอะไรนี่
แยกถุงไง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจะไปกินที่ห้อง
อ๋อ
ผักหยิบได้เลยนะลูกนะ เอาเท่าไหร่เอาได้เลย ถ้าผักพวกนั้นกินไม่มีมีแตงมีกระหล่ำแล้วก็ถั่วนะลูกนะ
เอาหยิบผักเอาอันนี้ให้หน่อยเนี่ย โอ้ยอยากกินบักแตง
แตงบอกเอาอย่าง
บักแตงครับ
ห้าบอกแตง
แตงอะไรโอเค
เอาบักแตงครับบักนำเธอไว้ให้หน่อย
อันนี้ด้านไหน ด้านหลัง เพลง
ทำบุญ จิตเป็นกุศล
นี่มันผ่าด้วยนะ
ฮะ
นี่มันผ่า ไอ้ยังก่อน หาผ่า เมื่อเมื่อที่เขาไปเรียนสกุลแทบจะเอาคลิปคลิปลงเรียวเนาะ
เฮ็ดดีก็ได้นี่
แค่ไปเรียนสกุล
เฮ็ดดีก็มีคนนับมือนับยอถือสานบมือไหว้ไปไสไผก็ไหว้ไปนั่นด้วยนี่เฮ็ดดีเขาก็เว้าดีเฮ็ดชั่วเขาจั่งว่าชั่วเฮ็ดดีเขาบ่ว่าบ่ดีดอก เนาะ
อันนี้ก็สาธุ
เฮ็ดดีไปมันมีคนสิมาเว้าว่าโอ๊ยชั่วเสือก็บ่มีเดะล่ะแม่นบ่
เมื่อเมื่อวันไปได้สกลพันพี่น้องติดตามพันพี่น้องมีเฟซแคทก็จะได้เห็นคลิปเลี้ยวเนาะ
อันนี้คือผักอะไร
อากาศขาวหน่อยลูกกินอะไร
กูกินน้ำลาบนี่ล่ะปักแตงให้ผมในเด้อ
แล้วแคทเอาคลิปที่ว่าจะไปมอบมอบอะไรให้ยี่ยี่สิบสองชั่วโมงล้านแตกเนาะคนดู แล้วทีนี้เมื่อ
สองวันสองล้านวิว
อัน
แล้วทีนี้มาดูเมื่อวานสองวันสองล้านวิว
สองละสองวันสองล้านวิว
สองล้าน
โอ้โหเนี่ยโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้โอ้โหเนี่ย
เออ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  เกิดอะไรขึ้นกับอาแคท
เพลงน้องมานานสี่เดือนน่ะหนึ่งล้านวิวติเป็นติตายไม่แม่ปั้นกันจนว่าตาดูนออก
แต่ว่าอัน
ไม่ อันนี้ก็คือแบบดีใจนะ เพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นตัวตนไงมันจะได้หลอกตัวตนของเงินพี่แคทพี่แคทเป็นใครพิมพ์ไปว่า พี่ถามว่าอาแคท
อ่า อ่ามาแล้ว
อาแคท คือใคร คืออาน้องมานะ น้องมานะคือใคร น้องมานะคือเป็นศิลปินหมอลำนะเป็นบอกคนอาจจะได้หูจัก
โอ้ถึงสี่
อาคือใครโออาที่ไปดูแลน้องมานะนั่นเหรอ
ยี่สิบ
น้องมานะที่เป็นหมอลำเหรอนะแม่
ไปก็ก็ว่าท่านว่าท่านได้สร้างรายได้อีหยังเนาะ
ถุงเดียว
เลี้ยวน่ะ
ต้มยำที่
แต่ว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นอีหยังจังซี้นะแต่ว่า
สร้างแล้ว
พอเราพอเรามาได้พอเรามาได้แบบ
อุ้ยแกไม่ได้สั่งเหรอโอ๊ต
คน คนเบิ่งล้านสองล้านจังซี้ก็ดีใจ
โหเนี่ยของหมดแล้วนะเห็นไหมตรงนั้นออเดอร์ มีแต่ออเดอร์เยอะๆวันเนี้ย
ดีใจดีใจ
วันนี้มีแต่ออเดอร์ทั้งนั้นเลยเหลือออเดอร์ยอดก่อน
แล้วกินกินผักบ่เป็นแม่แล้วก็ไปเอาแตงกับอันนี้มาให้
แม่เพิ่นก็ใจดีใจดี
หยิบได้เลยลูกหยิบได้เลยคันจะก็ได้กินบ่ได้บอกเลยมีผักหลาย
หยิบได้เลยจะเอาไปเบิดสิว่าบ่
ได้เพราะว่าเอาไปเลยมีหลายลูก
น่า
ไปค่ะใจดีใจดีพี่น้องบ้างค่ะ
มันจังหมด
ใช่มันใจดี
นั่นเห็นบ่เฝ้าเด้อหมอจำเหลือของหนังไก่บ่ลูกของของเพิ่นไหนอันนี้ของเพิ่น
เอาเหรอ
ขึ้นไปแล้ว เอาหมวกอยู่บ่ค่ะ
อันนี้อันนี้เอาไปก่อน
เดี๋ยวสามสิบบาท
เช้านี้นะคะก็กินลาบเป็ด
เอากระหมออ่ามอเนาะ
ทอด ทอดหนังไก่
ทำนี่มันบ่
บอน้องมากินข้าวเหนียวไอ้นี่นะครับแล้วก็ปิ้งหมูอันกันปิ้งไม้
ถ้ากินเนี่ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บลาบเป็ด
เออใจหยิบคนละถุงให้ก่อนลูกมันห่อนแล้วจะไปลวก
ถ้าปิ้งปิ้ง
คิดอยากอะได้กินอีหลี
เรื่องกินบอก
จังไหมหมูปิ้งสี่โอ้โห
เอ้า
อันนั้นของใครยกเลิกไว้โอ๊ตเหรอโอ้ไม่มีเหรอ
อันนี้นะเรื่อง ผมแยกไว้แล้วนะ
อ๋อเองไม่ใช่
ใกล้ๆเรามีวัดอยู่
ไม่อันนี้ออเดอร์วันนี้ออเดอร์เยอะมาก
วัดศรีธรรมโสโส
แทบไม่ทันแล้วเนี่ย
โสโสพลเหรอ
ที่เหลืออยู่อยู่แค่นี้คุณ
เพราะว่าแม่กินไปมัน
มองมอง
พอมีอ่า
มองมองเงินแยกไว้เอาเจ้านี่ก่อน
คนดูซื่อๆร้านนั้น แล้วพากันเอาซื้อปิ้งไก่กับ
อันนี้สี่สิบ อันนี้สามสิบเจ็ดสิบแล้วลูกแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบสี่สิบร้อยสามสิบค่ะชุดนี้ อันนี้เอาผักยังคะเนี่ยหยิบผักเลยนะคะ ชุดเนี้ย
เอาสลัดหน่อย
เอาผักด้วยนะไอ้นี่ผักใส่แต่แม่
บอบออันนี้แม่เฮ็ดใส่ย่ำ
อ๋อก็นึกว่าจะเอาแม่เยอะ
เดี๋ยวเอาปะล่ะเดี๋ยวก็กินได้แล้วกันเอาอะ โอ้โหเลยประกาศหอมเนี่ยอ่ะผมใส่ผักใส่แยกไปเลยลูก
ไก่เพิ่น
หาคนมีอย่างแน่น่ะโอเคเดี๋ยวใส่ได้หนีเนาะที่จะคิดเงินถือ
ไก่ ไปหมักจริง
โอ้แต่งวันนี้
ที่มาเท่าไหร่แล้ว
หกใส่แล้วกินบ้างไหม
บ่ฮอดแปดเนี่ย
อันนั้นเท่าไหร่นะ
บ่ฮอดแปดเนี่ย
อันนั้นแม่บอกแม่ป่านะ
หาร้อยเท่าไหร่ก่อน
ไปสามเท่าไหร่นี่แหละ
ร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้
ร้อยสามสิบ
บอกเออท่านในใจเนาะ
ว่าให้ใจให้พี่
เออโอเคใจเธอเดียวบอกโอเคโอเคหกสิบหกสิบหกสิบ
มีแต่การจ่าย เว้าน้องหัวมวนกันนะครับเว้าน้องหัวมวนกันตอนเช้า
มาอัปเดตกัน
ดูกี้ไม่ไม่มีความสุขเนาะแม่แม่เขาเนี่ยมีความสุขความสุข
แมนเห็นกันมือละแปดนาทีกันมีแฮง
เว้าน้องหัวมวนกันหยอกกันเนี่ยจิ้มกันเนี่ยไปทางแต่ละพี่น้อง
ห้าร้อยแปด
แม่แม่ก็ได้
ครับ อะไรครับ
แซ่บอยู่เด้
หนังไก่อร่อยนะ
เอาสิจะกินจะกินก็เอา
อันนี้หนึ่งแปดห้า
ได้บาทดีแม่
สิบบาทค่ะ
ร้อยแปดห้า
อ่าร้อยแปดห้าแล้ว
ร้อยเก้าห้าสองร้อยพอดี
โอเค โอเคโอเค
อ่ะครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวแบบแบบแบบใด
อันนี้ดีรถคันนี้ไป
อันนั้นเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบกับสองร้อยสามร้อย
เอาไปอีกอันหนึ่งกันเอาไปอีกอันหนึ่ง
ซื้อขนม
เป็นร้อยสี่สิบ
โอ้ไปใส่อากาศหวานมาเลยเนาะไม่เอาอันอัน
สามร้อยสี่สิบบาท
ไม่เอาอันนั้นน่ะ ไอไอเขียวๆอร่อย
เธอจะกินเหรอ
เอากินกิน
มันเป็นใบเตย หอมใบเตยแท้แล้วอยู่กล่องเดียว
ใช่อร่อย
ขอบอกเลย
นี่เหรอ
ถ้าไม่อร่อยเอากล่องมาคืนแม่
ใช่เขาเขาเคยเขาเคยกินแล้ว เขาเคยกินแล้ว
สองร้อย
สองเพิ่มอีกสิบสิบเป็นมันก็มันก็ได้ร้อยสี่สิบแล้วเนาะเพิ่มอีกสองเป็นหกสิบเป็นเป็นสามร้อยหกสิบ
ป้ากินเขาวครับนี่ดีกับเขาเซเว่นอยู่
พ่อเราบอพักเนี่ยเล่าหน่อยแหละใส่หลายเด้อ
เอาเบิร์ดแล้วบักแตงเบิร์ดแล้วบักแตงเอาเบิร์ดแล้ว
ไออีกบ่ล่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
อ้วัน
กินเป็นน้ำมันแตง
อ้วันเขาอยากกินอันนี้
บ่ไออีกบ่ลูกไออีกบ่พ่อบ่
อ้วันครับ
เอาอีกไหมแตง
เอาอีกบ่
อ้วันเนี่ยอยากกินอันนี้ไม่เอาอยากกินอันนี้
เธอจะกินอะไร
กินอันนี้ก็ได้
เท่าไหร่กันนะ
สามร้อยสามร้อยหกสิบเนาะเพราะว่าน่ะมันร้อยสี่สิบ
กินกินที่มันมีนี่แหละ
สองร้อยสามร้อยหก
แล้วเพิ่มอีกสองสามร้อยหกสิบตอนสี่สิบ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เนี่ยแซ่บประกาศขาวบ้านเฮ้านะ
แมน
ช่องน้องมานะเด้อแม่เด้อ
ฮะ
เออ
ช่องน้องมานะเพชรบ้านแพงนะ
เออ
น้องมานะ
อ้าวเพชรบ้านแพงยุกกุ๊กอีกุ๊กอี ว่าโจ
แม่แม่ลุงเอาอิงไปพอแล้ว
มาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคแล้วพี่น้องสันคลิปนี้ขอฝากกันไว้สักนิดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพอพอกันใหม่
มานะพี่บ้านแพงค่ะ มานะลำเพลิน OFFICIAL
ครับ